คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ผู้จัดทำมิได้มีเจตนาสนับสนุนการกระทำผิดของจำเลยหรือผู้ต้องขังแต่อย่างใด จุดประสงค์หลักของรายการเพื่อจะนำเสนอเป็นอุทาหรณ์และเตือนสติให้กับผู้ชมเท่านั้น อาจมีการแสดงท่าทางหรือกริยาและคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาจริงๆเลยโดนลักหลับ
อยากรู้ จริงเหรอ
<laughs> น็อกยาค่ะค่ะพุ่งค่ะ
เลือดคุณเหรอหรือเลือดสอนราม
ของหนูสิก็หนูไม่มีอะไรกับใครปีนึงอ่ะ
เหรอ น้องเบสเล่าให้ฟังมีแฟนถึง4คนนะและที่ไฮไลท์ที่สุดเลยคือแฟนทั้ง4เคยอยู่ในเรือนจำมาหมดเลย ติดคุกมาหมดเลย
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง โกบอยครัช ครับตอนนี้เราอยู่ในรายการเพื่อนข้างในครับผม วันนี้อยู่กับสาวสวยหนึ่งคนที่จะเอาเรื่องราวนี้มาเป็นอุทาหรณ์ในการตอกสอนและก็เตือนสติน้องที่คึกคะนองแล้วก็เรื่องของการหลงผิดไปเสพยาก็ขอแนะนำตัวก่อนฮะชื่อน้องเบสใช่ไหมครับบอกกับ
พี่เขา
FC ก็บอกกับช่องเพื่อเป็นหลักฐานก่อนว่าหนูยืนยันเอาเรื่องราวของหนูมาเปิดเผยอ่ะบอกหน่อย
ก็เปิดเผยค่ะเป็นคนเปิดเผยได้ทุกเรื่องราวค่ะยอมให้พลาดเปิดเผยได้เพื่อเป็นการสอนคนอื่นจะเอาเราไปเป็นแบบอย่างตอนที่ดีแล้วก็ได้นะคะ
ครับ เรื่องราวน้องเบสอย่างนี้ครับก่อนแรกเลยน้องเบส inbox มาหาโกบอยใช้เฟซของอดีตสามี
สอนราม
<laughs> inbox เข้ามาเราส่งมาให้ดูว่านี่คือเรื่องราวของหนูแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเบสนี่คือพื้นฐานเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะเกิดกรุงเทพ
หนูอยู่กรุงเทพอยู่แถวไหนกรุงเทพ
บ่อนไก่
อ๋อบ่อนไก่ของเตยครอบครัวที่บ้าน
เลย ไม่ลำบากตอนเด็กๆเลยนะแม่ทำงานบ่อนอยู่แฟลตไงคะ
อ่าฮะ
ก็แต่ก่อนจะมีบ่อนทุกอย่างเลยบ่อนไก่ข้างล่างแล้วก็ไพ่ข้างบนอย่างเงี้ยแม่ก็ทำงานอยู่ในบ่อนเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรพ่ออยู่เชียงกงก็ส่งพวกอะไหล่รถอะไรแบบเนี้ยส่งต่างจังหวัด
เป็นพนักงานหรือว่าเป็นเจ้าของ
เป็นพนักงานค่ะ
เป็น พนักงานแต่มีหน้าที่แบบเอาไปส่งอะไรเงี้ยใช่ป่ะถือว่าก็เลี้ยงครอบครัวได้มีพี่น้องกี่คนครับ
แต่ ใช่ค่ะ มีพี่สาวคนโตติดแม่มาแล้วก็พ่อแม่เดียวกันผู้หญิงสามคนหนูเป็นคนกลาง
ครับ
แล้วพ่อก็ <laughs> พ่อมีเมียสองคนผู้หญิงหมด
เบ็ดเสร็จ 6คนผู้หญิงหมดเลย
ก็
น้องเบสเล่าให้ฟังมีแฟนถึง4คนนะและที่ไฮไลท์ที่สุดเลยคือแฟนทั้ง4เคยอยู่ในเรือนจำมาหมดเลย ติดคุกมาหมดเลย
ใช่ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคนแรกก่อนเล่าคนแรกเรื่องประสบการณ์
ก็พอมีแฟนคนแรกเขาก็เรียนปกติของเขานะคือเรียนเขาก็เรียนดีของเขาอยู่แล้วอะก็เหมือนแบบว่าพอเริ่มเห็นเพื่อนเขามีรถมีอะไรมอไซค์อย่างเงี้ยเออก็อยากมีบ้างเออก็เลยแบบลองทำก็แบบว่าพอมีเพื่อนสายอยู่แบบต่างจังหวัดที่แบบว่าเอาไปปล่อยได้แพงๆอย่างเงี้ยค่ะ
เบสบอกว่าลองทำนี่ลองทำเกี่ยวอะไรเนาะ
เขาขายยาบ้า
เหรอแฟนเสพไหม
ตอนนั้นเขาก็เริ่มไปเสพ
เริ่มเสพแล้ว
ใช่อะ
แล้วหนูเสพไหมช่วงนั้น
ก็ต้องเสพด้วย
เหรอใครเป็นคนชวนโกบอยอยากรู้ว่า
<laughs> อยากลองเอง
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
คือตอนนั้นอายุ16
16คุณเสพตั้งแต่16แล้วเหรอมีแฟนคนแรกอายุละ
16ก็คือเนี่ยค่ะ
16 โอ้โห ก่อนหน้านั้นเราต้องมีสูบบุหรี่ไหมหรือว่าลอง
มีค่ะสูบบุหรี่
ตอนอายุเท่าไหร่สูบบุหรี่
13เลย
เหรอทำไมโห13มองแล้วเดี๋ยวเท่าลูกโกบอยแล้วมั้ง13ทำไมถึง
อยากลอง
เหรอเราเห็นในสังคมในนั้นปะคือโทษนะไม่ได้พูดในเรื่องของสังคมที่บ่อนไก่ที่มันไม่ได้เกี่ยวแต่เป็นว่าอยู่ที่ตัวคุณแต่มันเกิดเหตุอะไรทำไมถึงเราเลือกที่จะไปลองอยากลองอยากเห็น
ค่ะ ค่ะ มันอยู่ที่ตัวเรา ตอนนั้นอยู่นี่เลยนะศูนย์ To be number one ที่มาบุญครอง
อืม อืม
แล้วแบบเห็นเพื่อนมันชวนไปดูบุหรี่กันก็ไป
อืม
ก็เลยเริ่มสูบ
อืม
แต่ว่าช่วงนั้นไม่ได้สูบเยอะก็แบบว่ากลับบ้านก็ไม่กล้าสูบแล้ว
อือฮึแค่ลองหลังจากนั้นพอเราลองเสร็จปุ๊บก็เริ่มมีแฟนตอนอายุ16แฟนนี่ไปเจอกันที่โรงเรียนหรือไปเจอที่ไหนไง
แถวบ้านค่ะอยู่แถวบ้านเป็นรุ่นพี่
แถวบ้านแล้วแล้ว ไปเกมยังไงแฟนคนแรกอยากรู้แล้ว
ก็คือตอนที่หนูเริ่มห่างกับเขาก็คือหนูไปทำงานฝั่งธนก็แบบว่าเป็นทีมงานโคโยตี้นี่แหละที่แบบว่ารุ่นแรกที่แบบทำมาเรื่อยๆแบบแล้วทีนี้เริ่มห่างกันแฟนเขาก็ต้องเรียนก็เขาต้องอยู่บ้านใช่ไหมแล้วก็เริ่มต่างคนต่างมีคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วพอเขาแบบเนี่ยเดี๋ยวจะเอายาไปขายอะไรเงี้ยที่จังหวัดหนึ่งแล้วกัน
อืมอืม
พอทำงานอยู่ก็เขาโทรมาบอกว่าโดนจับแล้วนะอะไรเงี้ยหนูก็ร้องไห้เลยแบบโดนอะไรอ่ะโดนแค่เสพเอออ๋อเอองั้นเดี๋ยวกลับมาค่อยคุยกันนะ
ใช้เวลาคบเขาตั้งแต่อายุ16คบกันกี่ปี
ปีกว่าเกือบเกือบ2
ปีกว่า
ปี
ก็เบื่อกันนะคบกันแป๊บเดียว
ช่วงวัยรุ่นด้วยแหละแบบอยากแบบไปเรื่อยๆเรียน
อืม อืมอืม คนแรกเกมแล้วนะครับก็คือเกมจากเสพซึ่งเสพเนี่ยก็แค่บำบัดไป4-5 วันหลังจากนั้นคือไม่ได้ติดต่อเลยเลิกกัน
แต่ แฟน เลิกกันเลยไม่ได้คุย
คนที่สองล่ะทีนี้มาคนที่สองตอนอายุเท่าไหร่มาคบ
คนเจอตอนอายุ18
อ่าฮะอะไรที่ทำให้เราตกล่องป่องชิ้นว่าเป็นแฟนคนที่สองหรือคบเขาเป็นแฟนอยากรู้
เอาจริงๆเลยโดนลักหลับ
จริงเหรอ
<laughs> น็อกยาค่ะ
อ๋อคุณไปเล่นยา
ไม่ได้ให้เขาค่ะ
เออแล้วคุณไปหลับไงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
น็อกไง
แล้วเขาก็ลักหลับคุณแล้วหลังจากนั้น
ติดเลยค่ะติดลูกเลยค่ะ
อ๋อเอาถ้าคนที่สองกลายเป็นมีลูกเลย
ใช่ค่ะ
เหรอ
แล้วเขาไม่รับผิดชอบนะตอนแรก
อ่า
พอใกล้คลอดเขากลับมา
อืม
เออกลับมาก็กลับมาโอเคก็ให้
หน้าตาเขาดีไหมคนที่สอง
เป็นคนหน้าตาดีแต่เล่นยาแบบจนเสียทรงแล้ว
เหรอ
และอีกอย่างคือเขาเคยโดนรถชนไงจนสมองบวม
อ่าโอ้ตาย
หนูมีแต่เพื่อนผู้ชายไง
อือฮึ
แล้วไปอยู่กับคนนี้คือพลาด
อืม
อยู่2 ต่อ 2
อือฮึตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไร
ไม่คิดค่ะ
ไม่ได้คิดเลย
แต่เขาอะคิด
เราก็แค่อยากเล่นยาแค่นั้นเอง
ใช่
โอ้ชีวิตเธอนี่มัน dark จริงนะแล้วพ่อแม่เราล่ะเขารู้ว่าเอ้ยท้องมีลูกแล้ว
ตอนนั้นก็ไปอยู่บ้านเขาก็เลี้ยงลูก
ก็ย้ายจากบ่อนไก่ไปอยู่บ้านเขาเป็นเรื่องเป็นราวเลยข้างเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ ก็ไปมาไปมามันใกล้กันไง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าลูกก็หลักๆก็ให้แม่เขาช่วยดู
อืม
ตอนดึกๆกลางคืนเราก็เที่ยวอีกแล้ว
เดี๋ยวดิแปลว่าคุณมีลูกแล้วคุณก็ยังเข้าวงจรเที่ยวเล่นยาอยู่ระหว่างตอนที่เลี้ยงลูกถามจริงนะให้นมเนี่ยเล่นยามั้ย
ใช่ ไม่บุหรี่ก็เลิก
ตอนนั้นเลิกเลย
ตั้งแต่ท้อง
ทำไมถึงคิดเลิกสงสารลูกหรือว่าอยากมีครอบครัวอยาก
ใช่ สงสารลูก
สงสารลูก
อยากให้เขากิน
เรียนดี
ดีๆหน่อย
แล้วทำไมถึง เลิกเกิดเหตุอะไร
เอาจริงๆเลยชอบตีกัน
ลงไม้ลงมือกันเหรอเป็นเพราะอะไรฤทธิ์ยาหรือว่าอะไรเงี้ยคุณก็อยู่กันยาวอยู่ก็ต้อง5
ใช่อะ
ปีเหรอ
เหมือนนับใหม่อ่ะปีกว่าเกือบ2 ปีเหมือนกัน
ระหว่างนั้นคือแฟนก็เข้าเข้าออกออกคุกเป็นว่าเล่นออกมาจากคนที่สองเลิกกันยังไง
คือหนูเริ่มออกไปข้างนอกแบบพอลูกขวบหนึ่งก็เริ่มออกไปข้างนอกเริ่มแบบกลับมาฝั่งธนอีกแล้วเพราะว่าเพื่อนอยู่ฝั่งธนเยอะ
กินอยู่
แบบว่าเริ่มทำแล้วแหละ
เริ่มทำอะไร
อย่า
เพราะว่าเราไม่มีเงินหรือว่าอะไรยังไง
คือมันมีแต่ว่าเราอยากทำอะไรที่มันหนักๆบ้าง
ครับ หนักๆเช่น
อยากทำนมทำอะไรอย่างเงี้ยแบบศัลยกรรม
อยากได้เป็นกอบเป็นกำ อ๋อ อ๋อคืออยากสวยอยากหาเงินตัวนั้นเพื่อมา
ใช่ค่ะ
ทำอะไรของเรานี่คือความคิดเรานะ
ใช่
เหรอ
แล้วก็อยากแบบสมมุตินะถ้าเกิดทำได้100,000ก็จะหาอะไรขาย
อืม อือฮึ
แต่ไม่ถึง <laughs> เริ่มแบบเข้าสังคมพวกขายพวกอะไรเงี้ยเพื่อนที่ขาย
อือฮึ
ก็จนแบบได้น้อยอะไรเงี้ยหนูก็มาลงมาบ่นบ่นกับพี่เขาบอกอ่ะพี่ให้
อืม
นาคุยมาแบบนี้
อ่าฮะ
<laughs> สุดท้ายไอ้คนคนนี้แหละล่อซื้อมันโดนจับ3
อ๋อ
คน
อ่า
แล้วมันล่อเราคนเดียว3 ที
แปลว่าคุณก็เข้าไปเกมด้วยแล้วลูก
ก็คือเขาอะโดนอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยเขาล่อ3 คนนั้นเขาล่อหนูมาคนหนึ่งอะ
อ่าฮะแล้วเราโดนเสพหรือโดนขาย
โดนขายค่ะ
โดนกี่ปี
ตัด3 ปี
3 ปีเข้าไปอยู่ที่เป็นไงบ้างอยู่จนป้ายไหมหรือว่าอยู่ยังไง
หญิงกลาง ก็ได้อภัย2ลูก
สองลูก
ลดไป9 เดือน
ติดจริงกี่ปี
ติดจริง2 ปี 3 เดือน 1 วัน
เป็นไงบ้างเข้าไปอยู่ในนั้น
มันทรมานไอตอนน้ำท่วมย้ายเรือนจำไปที่คลองไผ่
ย้ายไปคลองไผ่ก่อน
ใช่ไปอยู่ได้4 วันระบายไปมหาสารคามโอ้โหไม่อยากกลับเนี่ย
อืม ทำไมอ่ะ
สบาย
มาสงครามบายเหรอ
สบายมากทีนี้น้ำเลิกท่วมแล้วก็กลับมาลาดยาว
น้ำลดแล้ว กลับมาลาดยาว
โอ้ยหนูติดปี54หนูออก56
อ๋อหนูแล้วหนูรู้ได้ไงว่าโกบอยเข้าไป
หนูดูเพจโกบอ
พอดูในเพจดูคลิปอยู่
ย อุ้ยพอมาดูเพจนี้ตั้งแต่เล่นเฟซมาไม่เคยชอบเท่าเพจนี้เลย
ทำไมอ่ะทำไมถึงชอบ
คือแบบหนูชอบแล้วหนูเคยเป็นผู้ต้องขังไงหนูแบบโกบอยไปสร้างความสุขให้เขาอ่ะ
อืม ออกมาจากเรือนจำเสร็จไปใช้ชีวิตยังไงต่อทีนี้
ก็ไปหาลูก
ไปอยู่กับลูกคือบ้านเขาอยู่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์สิแล้วหนูก็กลับไปอยู่เซ็นทรัลเวิลด์เหรอ
ใช่ก็กลับไปอยู่ช่วงหนึ่ง
แล้วไม่ได้รู้สึกกระดากกระเดื่องกับพ่อผัวแม่ผัวมั้งว่าไอ้กูติดคุกแล้วเข้าไปอยู่
เขาเข้าใจมันพลาดครั้งแรกไม่เป็นไร
แต่ก็ไปเจอกับสามีคนที่สองสภาพเขาเป็นไงบ้างเลิกได้ยัง
หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมด้วยแล้วหนูยังคบต่อไหมหรือว่ายังไง
ก็คือไม่ครบก็ไป
แต่เราไปอยู่บ้านเขาอ่ะ
ก็คือจากนั้นพอไปหาลูกได้ประมาณ5-6 เดือนอะ
อืม
หนูท้องด้วยนะแต่ว่าหลุด
ท้องกับเขาคนที่สอง
ใช่ แต่หนูแบบไม่อยากอยู่แบบนั้นแล้วอะ
อือฮึ
คือหนูคุยกับคนนั้นมาก่อนเขาอีกคุยกับคนต่อไปเนี่ย
อ๋อ
สอนเรา
อ๋ออ๋อ
คือเคยคุยกันแต่ไม่เคยมีอะไร
พอ5 เดือนเราก็จบกับคนนี้
ค่ะ
เราเลือกที่ออกมาเองและลูกปัจจุบันก็ยังอยู่
เขาย้ายไปเพราะตรงนั้นไล่ที่ย้ายไปอยู่ปทุมแล้ว
ก็จบคนที่สองคนที่สามคนที่สามนี่คือเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเป็นข่าวด้วยนะ คนที่สามนี่ก็คือไปรู้จักกันยังไง
เขาอยู่ประตูน้ำนั่นแหละแต่อยู่คนละฝั่ง
อ่าฮะ
คือเป็นเพื่อนกันมา
ก่อนหน้านั้นคือ
ตอนท้องเขาก็โทรคุยกับหนูตลอดคือแบบหนูมีความสุขอะคุยกับเขาอะ
เหรอ
แต่ไม่เคยมีอะไรกันเขาคุยเขาฮาเขาเป็นคนตลกอะ
เขาเป็นคนตลก
เขาชอบโทรมาแบบให้กำลังใจ
เหรอ
ขนาดติดยังไปเยี่ยมเลย
โอ้เหรอแต่ไอ้ทัวร์นั้นไป5 ครั้งแล้วก็เราไม่ถึง
ไม่ถึงห้าด้วย
แน่นอนละพอเราไปแล้วเราไปอยู่ที่ไหนต่อ
สอนรามเพราะว่าหนูเขียนจดหมายมาหาเขาว่าออกไปจะอยู่กับเขา
อ๋อเหรอแล้วเขาว่าไงเขาโอเค
ก็อยู่เขารออะ
สอนราม
ตอน
หล่อเลยใช่ไหม
เขารอก็คือว่าตอน
อ๋อเขารอไม่ใช่หล่อ
คือเขาก็มีแฟน
ครับ
เป็นรุ่นน้องก็แต่เขาก็แบบเหมือนชอบหนูแหละ
อืม
ก็เขียนจดหมายและบอกว่าออกมาจะอยู่
แต่เธอก็ไม่ธรรมดานะแทนที่เธอจะเขียนหาสามีคนที่สองแต่เธอกลับเลือกแต่ว่า
หนูไม่ได้รักไง
อ๋อไม่ได้รักเพราะมึงรักหลับกู
เออ
โอเคพอเราไปรู้จักกับสอนรามคนที่สามประวัติก็เคยติดคุกไหม
ก่อนคบไม่มีแล้วพอมาคบได้ประมาณเดือนสองเดือน
อืม
เขาก็โดนก็แบบหนูไม่รู้นะว่าเขาแบบชอบแบบไปขับรถแล้วแบบไปกระชากไปหนูไม่รู้ไม่เคยรู้เลย
เขาโดนคดีอะไร
วิ่งราวทรัพย์
วิ่งราวศาลตัดสินกี่ปีกี่เดือน
ปี 6ไปเยี่ยมทุกวัน
อ๋อ หนูไปเยี่ยมทุกวันเหรอ
ไม่เลี้ยวค่ะ
ก็คือยังรักเธอเหมือนเดิม
ถ้าจะเลาะคือมันเป็นการพิสูจน์เลย
ไปเยี่ยมไปคุยอะไรกันบ้าง
มองหน้าบางทีก็ทะเลาะกันเพราะหนูว่าเขาทะเลาะกันหนักบ่อยมากตีกันบ่อยที่สุด
เออ เหรอ
หนูปากจัด
เออ
มันทนปากหนูไม่ไหว
แรงสุดที่คือตบตี
ใช่ขนาดไปที่ศาลยังทะเลาะกันเลย
เหรอล่าสุดเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ยตายแล้วโดนเข้าไปคุณก็ไปเยี่ยมระหว่างนั้นมันเป็นข่าวอยู่นะครับถ้าใครไปดูเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้เขาไปทำอะไรมา
กรีด เขาฝังมุก
ไปฝังมุกมาคือเขาไปฝังในเรือนจำ
คือมัน ใช่แบบอยากเท่อยากลองว่างด้วยประมาณ
สอนรามเขาไปฝังมุกมา
เหมือนที่เขาพูดตอนสัมภาษณ์ในอมรินทร์อะ
ฝังมากี่เม็ด
สาม
3 เม็ดแล้วผลปรากฏว่าที่มันเป็นข่าวเพราะอะไรเพราะเขาไปโพสต์ในเฟซของเขาเหรอ
แค่ถ่ายรูปมุกลงเมียขอให้เอาออกคนแชร์แค่นั้นหนูก็งงเหมือนกัน
สอนรามก็จะเอามุกอะ3 เม็ดแล้วก็ถ่ายรูปมาว่าเมียให้เอาออกแล้วก็เมียขอให้ออกแล้วมีเลือดหน่อยๆคนแชร์
เมียขอ ให้เอาออก
แล้วเป็นข่าวอมรินทร์ก็แม่งเอาไปออกข่าว
แล้วมีคนทำตามด้วย
จริงเหรอ
เขาทักแชทมาพี่ทำไงครับก็บอกกรีดเลยบอกกรีดแล้วครับโอ้โหเลือดกระจายเหมือนกัน
กิ โอ้โหตายแล้วขอโทษนะคือตอนนี้เรามีอะไรกับเขาอะรู้สึกยังไงอะไรยังไงบ้างเจ็บเลยเหรอ
มันเจ็บไม่ชอบมันไม่ใช่เม็ดเล็กๆอะโก
มันเม็ดใหญ่เหรอ
โอ้โหแบบลูกแก้วเม็ดเล็กอะไม่ชอบอะ
ไม่ชอบเลยใช่ไหม
คือมันเจ็บอะ
เอาจริงนะโทษนะออกมาจากเรือนจำวันนั้นเขาร้องวิชาเลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะอารมณ์จริงไอ้เหี้ยเทปนี้กูแม่งไม่รู้จะออนได้หรือเปล่า
ค่ะพุ่งค่ะ
เลือดคุณเหรอหรือเลือดสอนราม
ของหนูสิก็หนูไม่มีอะไรกับใครปีนึงอะ
เหรอ อ๋อ เพราะตอนเราบอกเจ็บวันครั้งเดียวเขาก็ไปเอาออกเลยยังไง
มันคือทนมาประมาณโหยันมีลูกเลยนะลูกได้ประมาณ5 เดือน ก็เกือบเกือบปีนะที่ทนกับมัน
โอ้โหทนในนั้นนะ
แล้วหลังๆมาอารมณ์แม่ลูกอ่อน
คือ
ด่า
ด่า
เจ็บมึงไปเอาออกอะไรเงี้ยไม่ให้หมอกี่ต่อเลยเข้าห้องน้ำไปมันเอาออกเลยอยู่ดีมันก็เอามาให้ที่มือโอ้โหเลือดมันหยดลงมาใส่มือเลยมันมีรูปหนึ่งที่หนูโพสต์แต่ว่าคนแชร์น้อยกว่า
หลังจากนั้นคือเอาออกเสร็จโอเค happy เกิดอะไรขึ้นกับศรรามครับผม
โอเค ตรงประตูน้ำเขาจะแบบเก็บโพยแล้วแบบประมาณว่าคนตรงโต๊ะหนูกับเขาเขียนเหมือนไม่ลงชื่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไปโวยวายกับคนที่เก็บโพย
อืม อืม อืม
แต่ฝั่งนั้นนะผู้ใหญ่เขานั่งอยู่
ครับ
แล้วแบบว่ามาเสียงดังไม่เกรงใจอะไรแบบนี้
อืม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 
แล้วเขาก็บอกว่าจะกระทืบพี่ยาอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ทีนี้ขอคุยดีๆแบบว่าพึ่งพากันเรื่องโพยบอลอะไรกันได้ไหมแต่ฝั่งนั้นเขาบอกว่าไม่ยอม
อ่า ครับ อืม
ยังไงก็จะกระทืบอะไรแบบนี้
ครับ
แล้วเขาก็เหมือนท้าอีกชั่วโมงหนึ่งเจอกัน
อ่าอืม
เขามาหน้าบ้านน้าเลย
อืม
10-20 คนแล้วเรามีกี่คน
เออเออเออ
พอเหมือนประมาณว่าลูกของน้าวิ่งเข้าไป
อืม
เขายิงมาเลยโดนมือเพชร
ลูกของน้าเนี่ยวิ่งเข้าไปในกลุ่ม20คนวิ่งไปเพื่ออะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็คือฟังที่เขาเล่ามา
เออ
แล้วคนเป็นพ่อเห็นลูกโดนยิงต่อหน้าเป็นไง
ครับ
เขาเอาอาก้าสะพายไปเลยแล้วก็ศรรามคือต้องอยู่ข้างๆเขาตลอด
อืม
พอเดินไปสะพายอะไอตอนยิงอะไม่เห็นละ
มีตายไหมนะ
อินเดียตายคนหนึ่ง
แล้วอินเดียมันเกี่ยวอะไรด้วย
เขาเป็นทัวร์ลง
โอ้โห
หลังห้างวอเตอร์เกต
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาเลยโกบอยกำลังงงว่าไอ้20คนนี่ไม่โดนแต่ดันไปโดนอีก
โดนบ้างโดนบ้างค่ะแต่
โดนบ้างแต่ไม่ตาย
บาดเจ็บ2 คน 3 คน
โอ้ตายโกก็งงๆว่ะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอยู่ไม่ได้แล้วศรรามเอาแล้ว
ก็หนีไปอยู่ชุมพร
คุณไปด้วย
เขาขอให้หนูไปด้วยประมาณ3 วันเขาไล่ทะเบียนราษฎร์นามสกุลขึ้นที่นี่ก็เสร็จ
แล้วศรรามยิงเป็นคนยิงป่ะ
ยิงปืนเล็กนะแบบยิงป้องกันตัวพี่คนนึงก็แย่งปืนจากมือเขาไปยิงรอบนึง
อ๋อฮะก็รวมด้วยกันนะปัจจุบันนี้คือศรรามอยู่ในเรือนจำ
อยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ช่วงระยะปีกว่าคนที่สี่มายังไง
มาตั้งแต่สิงหาปีที่แล้ว
เหรอไปรู้จักกันยังไงอะ
โซเชียลนี่แหละเบส
เหรอ
ดาวรุ่งอะ
เหรอแล้วเขาไปเกมมีท่าไหนยังไงอะเราไปรู้เดี๋ยวเรารู้จักกับเขาก่อน
ก็ อ่ะรู้จักก็คือไปกดไลค์แชร์เขาบ่อย
รู้จักในโซเชียล ชอบเขาหรอ
อยู่ดีเขาวิดีโอคอลมาเองเลยแบบคืนอ่ะ
เหรอ
ในใจคือนึกว่าเป็นนายแบบรุ่นใหญ่ๆแล้ว
เออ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 อายุเท่าไหร่ได้
29อะ
29ปัจจุบันนี้นะมั้ยเขาเคยติดคุกไหม
เท่ากัน เคยก็เนี่ยเพิ่งจะมารู้ตอนคบกัน
เขาโดนคดีอะไร
คดียา10 กว่าปีอะ
เขาค้าเหรอ
ใช่
เราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาเกมแล้วก็ออกมาตอนที่มารู้จักเราหลังจากนั้น
พอรู้จักก็คุยกันมาเรื่อยๆหนูก็ไปหาเขา
อืม
ก็แบบเรายังไม่ได้เทใจให้เยอะหรอกคือแบบว่าก็เล่นๆน่ะแต่เราก็ไม่รู้อีกว่าเขามีคนอื่นอยู่
อ่าฮะ
เขาก็ไม่รู้แบบว่าคนที่เขาคบแบบอยู่กับผัวทุกวัน
เขาก็โดนหลอกอีกทีนึง
<laughs> ใช่
พอไปคบมนุษย์แล้วสอนรามคุณนะไปเยี่ยมเขาไหมอ่ะแล้วเราได้บอกเขาไหม
ไปค่ะ ก็บอกมีกินเล่นๆไม่ได้จริงจัง
อ๋อแล้วตอนนี้ถามว่าจริงจังวะ
คือตั้งใจจริงจังกับคนนี้มาก
จริงเหรอ
แต่เหมือนฝืนตัวเองอะ
ฝืนยังไงเนาะ
คือเราไปยุ่งกับเขาตอนที่เขายังไม่เคลียร์ตัวเอง
เออ
คือเขาจะเลิกกับทางนั้นแหละแต่เขาแบบใจอ่อนใจอ่อนเวลาทางนั้นทักมา
เออ อ่าฮะ
แล้วเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้อง
รออืม
รอแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ให้ก่อนปีใหม่
อืม อืม
โอ้โหแต่ตอนเคลียร์นี่แบบมันเสียสติเลยอะ
เหรอ
ผัวเขามาเคลียร์ให้ด้วยมั้ง
ผัวใครผัวของคนนู้นเหรอโอ้โหก็น่าจะจบมั้งระดับผัวมาเคลียร์ให้
ผัวผู้หญิง ผัวไม่จบนะคะผัวตามราวีจนเสียสตินี่ไง
เหรอ
โทรจิกไม่เลิกตามจิกแบบแฉ ใส่ความว่าโรคจิตอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอ้าวหลังจากนั้นคุณคบเขาก็เคลียร์เคลียร์กันอีลุงตุงนังหมดทีนี้เรื่องของเกมมาสิเขาไปเกมอีท่าไหนยังไงเกมยาลง
โดนยัดค่ะโดนยัด
คุณใช้คำว่าโดนยัดเหรอ
ไม่รู้นะว่าแอบกลับไปเล่นหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้แต่อยู่กับหนูไม่ให้เล่นนะ
อืม อาการเขา สุดท้ายแล้ว
เหมือนประมาณว่าเขาไปทำอะไรเด็กไซไลน์ไม่รู้อะ
อ่าฮะ
จนแบบว่าเด็กไซไลน์เอาตำรวจมาเคาะห้องเลย
อ่าฮะโทษเขาคืออะไร
ยาไอ 1G
ย้าย 1G แล้วเด็กไซไลน์อ่ะ
ก็คือเอาจริงๆเลยตำรวจไม่เปิดปากตอนที่หนูถามหนูสงสัยไอ้ตรงกระเป๋าเขาอะมันมีของผู้หญิง
อืม
เชี่ยกลิ่นแบบ <laughs> รีบทิ้งเลยแล้วเสร็จหนูถามจริงๆนะของใคร
อืม อืม
อ๋อเขาออฟเด็กมานอนแหละแหมผู้ชายธรรมดา
อืม
อีเนี่ยแหละจี้หนูพูดอย่างนี้เลย
อืมแล้วตกลงเขาโดนกี่ปีกี่เดือน
ยังไม่ตัดเพิ่งโดนไปวันที่6เอง
ล่าสุดที่เพิ่งโดนเนี่ยนะ สรุปโกบอยถามจิตใจหนูก่อนสี่คนนี้จบแล้วจิตใจหนูคือคุณสอนรามกับคุณคนที่สี่เนี่ยพอเห็นคุณก็ยังไปเยี่ยมสอนรามอยากจะไปรู้เขาคดีเขาเป็นยังไงส่วนของทางนี้ก็คือยังคาราคาซังอยู่
หนู เอาจริงๆก็คือยังไม่ได้รักใครมาก
อืม
คือติดสอนรามติดตรงลูก
ติดตรงลูกผูกพัน
แต่คนเนี้ย
ความผูกพันนะเรื่องของลูก
ก็แบบรู้ว่าเขาทำชั่วอะไรไงแต่หนูว่าเป็นคนชอบช่วยคนไม่ชอบทิ้งใครอะในยามที่ลำบากหนูไม่ทิ้งไงถ้าเกิดว่าช่วยได้ก็ช่วยเท่าที่หนูไหว
อืม อืม อือฮึคุณรู้ไหมว่าเทปนี้ออกไปเนี่ยมันจะต้องมีโอ้โหแม่งคลื่นมหาชนมาคอมเมนต์ทั้งไม่รู้จะด่าเอ่ยหรือจะดีอะไรคือ FC กบอยแม่งมันเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกลัวไหมอะกลัวกับการที่มัน
เออ ไม่กลัวคือไม่ปิดบังอยู่แล้ว
เราเป็นคนแรงป่าวะ
แรงมาก
หนูถือว่าหนูเป็นคนแรงมากเลยเนาะเออ
ใช่ ก็ความดีหนูก็มี
ดียังไงอะ
ขายมาล่าที่ประตูน้ำ
เออดีไหม
ทำงานกลางคืนต่อ
อืม
คือวนเวียนอยู่เงี้ยไม่ค่อยได้นอนโทรมไปเยี่ยมอ่ะมันเป็นทางผ่านไง
อืมอืม อืม
ก็เยี่ยมเสร็จไปขายมาล่าทำมาล่าทำคนเดียวไม่มีใครช่วยนะ
อืม
เหนื่อยไหมอะ
อืม
เก็บร้านไปทำงานในเล้าต่อโอ้ในเล้าคือเงียบเองอะป่าช้าบริจาคนี่ไงหนูก็จะลงจะโพสต์เก็บไว้แบบเป็นอัลบั้มไปเลยช่วยอะไรเงี้ยแต่ก่อนเราไม่มีอะเราอยากทำพอเรามีเราก็มีน้อยให้น้อยมีมากให้มาก
อืม อย่างน้อยก็เป็นเรื่องราวชีวิตของเราเออ ถ้ามีผู้ชายดีๆสักคนคือแบบไม่ต้องรวยมากแต่สนใจอยากจะทำมาหากินกับคุณอะและอยากให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาพร้อมที่จะว่าทิ้งเรื่องอดีตไปอะคุณคิดจะเอาไหมแต่ว่าหน้าตาก็อาจจะไม่หล่อนะเขาอาจจะแบบแต่เป็นคนดีมาสมัครกับคุณอะคุณโอเคปะล่ะ
ผมไม่กล้าไว้ใจใครแล้วอ่ะ
ไม่เลยเหรอ
คือมันเจออะไรมันหนักมากจนแบบว่าเราโฟกัสหาเงินเองมากกว่าไง
อืม
ถึงผู้ชายมีตังค์เข้ามาหนูไม่เคยมองที่เงินถ้าเกิดเขาให้ด้วยใจแล้วแบบไม่ต้องการตัวเราก็ดีนะ
เรื่องราวนี้คือโกบอยไม่ได้เอามุมน้องเบสมาเสนอในมุมที่บอกว่ากลับตัวแล้วดีนะเพราะทุกวันนี้คือเขาก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่แต่สิ่งที่อยากจะเอามานำเสนอคือเรื่องของความผิดพลาดในชีวิตสุดท้ายแล้วมันสู้ใจคุณไม่ได้เลยว่ะใจคุณนี่แม่งบางทีแมนกว่าความเป็นพระผู้หญิงว่ะ
แมนกว่าผู้ชายเยอะเลย
โกบอยหวังว่าน้องสาวโกบอยคนนี้คนที่5คงจะไม่ได้เกี่ยว เรือนจำเนาะโทษโตเสียกูด้วยคงจะไม่เกี่ยวอะไรกับเรือนจำแล้วเลือกคนที่ดีๆหน่อย
ไม่เข้าแล้วไม่ไหว
เนาะแล้วทำอะไรอย่าประมาทกับชีวิตขอให้คิดถึงลูกด้วย
ใช่หนูนึกถึงลูกตลอด
ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรครับ
เป็นโมเดลลิ่งจัดหาพริตตี้ไลฟ์โปรโมทเว็บ
ไปทำขายของขายอะไรของเรานะตามเรื่องตามราวก็ไปติดตามได้ Facebook ส่วนตัว
อะไรอาวิรดาภูลสมบัติ
อวิรดาภูมิสมบัติเนาะ
ภาษา
เข้าไปดูแล้วกันเทปนี้คนก็จะบอกคุณว่าไม่สำนึกเลยมึงนู่นนี่นั่นแกอย่าไปด่า
ก็
FC นะจะไปทะเลาะกันแค่ไปอ่านอย่างเดียว
ไม่สำนึกอะไรก็ตลอด
อ่ะ สุดท้ายให้ฝากบอกอะไรกันหน่อย
ไอ้พวกขี้โกงอ่ะหนูโดนโกงเนี่ย
โดนใครโกง
เจอแล้วก็คอนโด
คุณไปทำอะไรมาเขาถึงโกงคุณ
จองรถเขาบอกว่าโอนจองรถหนูไม่รู้เรื่องหนูทำอะไรคนเดียวไงเขาให้โอนเงิน10,000ค่าจองรถแต่เขาเอาเข้าระบบบริษัทอะ1,000 นอกนั้นเชิด3 เดือนมันลาออก
อ๋อคุณไปจองรถแล้วผลปรากฏเขาบอกว่าให้จอง10,000แต่มาเอาเงินเข้าไปบริษัท1,000ในใบจองมามีแค่1,000ใช่ป่ะ
ใบจองหนูไม่ได้ไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อไม่ได้ใบจองด้วยเวรกรรม
แต่สรุปแล้วศูนย์ใหญ่เขาโทรมาบอกอย่างนี้ต้องไปแจ้งความนะคะ
แล้วเราไปแจ้งความยัง
ก็แค่ได้บันทึกประจำวันมาไม่ได้อะไรเลย
ระวังให้ดีเรื่องเตือนนะเรื่องที่สองคอนโดว่ามา
แบบว่าเขาบอกว่าอยากได้จริงๆเขาก็จะช่วยเป็นเอเจนต์แล้วพอนัดไปดูห้องวันแรก
ใคร
ก็ให้โอนจองเลยโอนจองปุ๊บหนูก็ไม่รู้หนูไม่ได้ถามเข้าใจว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คืนแต่สรุปเพื่อนบอกทีหลังไงว่าเฮ้ยทำไมมึงทำงั้นน่ะมันเอาเงินก่อนได้ยังไงแล้วเพื่อนลองทักไปถามเองเขาตอบกลับมาให้ลองทำ
ก็จะคืนผลปรากฏ
pre-approve ก่อนอ้าวทำไมตอบคนละอย่างนะ
สุดท้ายแล้วเราจองคอนโดไปเท่าไหร่
10,000ค่ะ
10,000กัน 20,000โดนโกงไปแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณน้องเบสมากอะไรวาจาอะไรที่พูดแล้วอาจจะทำให้กระทบกระเทือนนะขอบคุณมากที่เอาเรื่องราวของหนูมาคุยแล้วก็มาสอนเตือนสติแค่มาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน
เดี๋ยวเตือนสติผู้ชายก็ได้
เตือนว่า
ถ้าอยากติดคุกถ้าอยากติดคุกติดคุกก็มาทำเหี้ยๆกูอะ
ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับเทปนี้โอ้กูไม่รู้กูจะได้อะไรหรือเปล่าขอบคุณ
เดี๋ยวของนรกให้
โอเคไปแล้วฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วใครที่ชอบก็แชร์คลิปนี้ไปแถวไหนนะ
เอ้ยจันทบุรีก็ดีนะ
ทำไมมีอะไรแถวจันทร์
FC นางเยอะ
โอเคแชร์ไปจันทบุรีหน่อยครับผมใครอยู่จันทบุรีแชร์นิดนึงขอบคุณที่รับชมและติดตามครับวันนี้เราสองคนไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ